สุพรรณ50ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเรา
นี่คือสวนอ้อยคั้นน้ำ
เออ
พันธุ์อะไรนะคะ
สุพรรณ50
สุพรรณ50มันแตกต่างจากอ้อยที่เขาตัดปกติยังไงคะมันต่างกันยังไงคะ
น้ำมันน่ะหีบแล้วมันจะเหลืองมันไม่ดำ
น้ำหีบหมายถึงว่าเวลาเราบีบ
ใช่บีบเป็นน้ำออกมา
ค่ะ
มันจะเหลือง
มันจะเหลือง
มันจะหวาน มันไม่เหมือนอ้อยที่เอาไปส่งโรงน้ำตาลน้ำมันจะดำ
อ๋ ออันนั้นน้ำดำอันนี้น้ำเหลืองนี่ไงอ้อยที่เขาเอาไปทำน้ำอ้อยคั้น
เออ เออ เออใช่น้ำอ้อยอ่ะ คั้นใช่
ตามรถที่จอดอยู่ข้างทางหรือว่าตามตลาดนัดตามที่ต่างๆ
เออ มึงมีตังค์ไปซื้อพันธุ์ไม่มีนะ
<laughs>
มึงไม่รู้จักก็คนขายเขาไม่ขายให้หรอกพันน่ะ
อืม
เวลาเขา
โอ้แสดงว่าพันหายากนะคะ
หายากเดี๋ยวจะพูดฟัง
โอเคตา
ว่า
เดี๋ยวมึงตัดของกูนะมึงลิตาทิ้ง
<laughs>
ใช่ แต่ก่อนนี้กูสั่งไง
มึงไปซื้อเขาลิตาทิ้งหมดแน่เขาไม่ขายตาไหมมึงนะ
เออ ได้เฉพาะไอ้ปลายๆหน่อยนึงแหละ
เออใช่
โอ้ยทำไมเขาต้องห่วงพันธุ์ด้วยอะคะ
เขาหวงเขาไม่ให้คนปลูกหรอก
ก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าหวงพันธุ์ไว้
อ่ะ
เพื่อเป็นสวนของเขาอะคือเหมือนว่าเอาไว้ขายอะ
คนอื่น เออคนอื่นจะได้ไม่มี
จะไม่มี
อ๋อจะได้ไว้ขายเฉพาะเรา
ใช่เขาหวงพันธุ์ไปซื้อผักตรงไหนเขาว่าไม่ขายถ้าซื้อไปปลูกเขาไม่ขายเลย
แล้ว อ๋อแล้วพี่หวงพันธุ์ไหมคะเฮียหวงพันธุ์ไหมหวงไหม
นะ อะไร
หวงไหมพันธุ์อะ
หวง เวลาไปซื้อก็เขาหวงไปกราบเขาก็จะไม่ให้เลย
<laughs> ก็ อ้าวแล้วเวลาเขาอ้าวซื้อไปคั้นเนี่ยเขาไปแบบตัดแล้วไปปลูกไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เขาละลิตาทิ้งอ่ะ
นี่เขา
อ๋อ
นี่
ไหนอธิบายให้ฟังไม่เข้าใจ
คำว่าตามันคือตรงนี้
หมายความว่าเวลาเราขายนี่เราลิใช่ไหม
นี่ เออใช่เราปอกทิ้ง
ตามันตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เลยตาเนี่ย
นี่ขอดูตามันหน่อยค่ะ
อันเนี้
เออ
ตามัน
ยที่มันจะขึ้นใช่ไหมที่จะเป็นหน่ออ้อยขึ้น
อ๋อ
เวลาเขาขายเขาจะลิทิ้งไปเลย
เวลาที่เขา
โอ้ย
เอาแต่ลำไปขายช่างขายให้
โอ้ยเพิ่งรู้ว่าเขาหวงพันธุ์กันนะคะคือเวลาเราจะขายนี่เราลิตาออกทุกตาเลย
ใช่ใช่ ถ้าจะซื้อเขาอ่ะเขาจะขายตาละ15 บาท
อ๋อ
นับตาขาย
โอ้
นี่ไปซื้อมาตาละ15 บาท
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากๆเลย
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
คราวนี้เข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยค่ะเนี่ย
เฮ้ยมึงว่าคิดไปลำกี่บาทอะตาละ15 บาทเนี่ย
ไหนต้นนี้มีกี่ตาลองนับดูสิคะ
นับไปไหนช่วยมึงนับดู
อ้าว10 ตากับ150อ่ะ
เออ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตา
15 ตา
คร่าวๆก่อน
เออ
150 200 กว่า
เออใช่
อ้อยลำละ200 กว่า
ถ้าเอาไปปลูกต้องซื้อเขาแบบนี้
<laughs> เออ
แต่ถ้าอาซื้อไปคั้นปอกทิ้งเปลือก
อ่ะ
โลละ4 บาท
โลละ4 บาทเองโอ้ค่ะค่ะ
ใช่ เข้าใจไหม
คราวนี้เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ดีเจกำไลพาเบิ่งด้วยนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ